เรียนอาจารย์ประจำวิชาความเป็นครูนะคะ ดิฉันนางสาวชานิกาสุโพชัย รหัสสามตัวท้าย หนึ่งสามหนึ่ง หมู่หนึ่ง วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องบทบาทหน้าที่ของครู และความรับผิดชอบของครูนะคะ อ่าสำหรับบทบาทหน้าที่ของครู จะยกตัวอย่างครูในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จากการเปลี่ยนแปลงหลากหลายทางสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สิ่งแวดล้อมวิทยาการและก็เทคโนโลยีต่างๆ ก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตสังคม และวิถีชีวิตอาชีพของครูอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ครูในยุคปัจจุบันได้มีบทบาทการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย ครูจึงต้องเป็นผู้พัฒนาตนเอง ให้ทันต่อความก้าวหน้าในโลกแห่งข้อมูล ข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ สนใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ และนำมาปรับใช้กับการเรียนการสอน การอบรมนักเรียน ให้ตนเองเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในโลกปัจจุบันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บทบาทหน้าที่ของครูในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ครูต้องรู้ความต้องการของผู้เรียน และผู้เรียนก็ต้องรู้ เอ่อ เข้าใจจุดประสงค์ของครู สอง ครูต้องให้ผู้เรียนรู้จักแสวงหาความรู้ รู้จักใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ สาม ครูจะต้องให้ผู้เรียนใช้อินเทอร์เน็ต และให้ผู้ปกครองช่วยสอดส่องดูแลให้คำแนะนำในการใช้เครื่องมือสื่อสาร และการใช้โซเชียลมีเดียนะคะ ครู สี่ ครูต้องให้คำปรึกษาแก่ผู้ปกครองนักเรียน เป็นผู้อำนวยการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างถูกต้องค่ะ ห้า การเรียนรู้ต้องสร้างสิ่งใหม่ๆ ติดตามข่าวสารนวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ หก ครูต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ตลอดชีวิตสามารถพึ่งพาตนเองได้ เจ็ด ครูต้องทำการวิจัย วิจัยในชั้นเรียนนะคะ เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนนั่นเอง แปด ครูต้องมีบทบาทร่วมกับสถานศึกษาและชุมชนในการจัดการความรู้ของผู้เรียน เก้า ครูต้องรักษาวินัย มีจรรยาบรรณ สิบ ครูต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะ ก็จะมาสรุปครูในยุคศตวรรษที่ สิบเอ็ด ต้องสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ ก็จะหมายถึงการที่ครูทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือสนับสนุนให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ใช้เทคโนโลยีมาเป็นแรงกระตุ้น สรรหาเทคนิคการสอนแบบใหม่ โดยสอดคล้องกับความจำเป็นเพื่อการดำเนินชีวิตในสังคมที่ทันสมัย มนุษย์ในยุคใหม่นะคะ ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ครูก็เช่นกันนะคะ จะต้องฝึกนิสัยให้ผู้เรียนรักการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนความคิดได้ง่าย มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและสอนวิธีเรียนมากกว่าสอนเนื้อหา เพราะในเนื้อหาในยุคสมัยนี้นะคะ มากเกินกว่าที่เราจะเรียนรู้ได้อย่าง พอเพียงนะคะ มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ เรามาดูใน ความรับผิดชอบนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบของครูนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบของครูต่อศิษย์เช่น การแนะนำสั่งสอน ดี มีความรักความเมตตาเป็นพื้นฐานนะหน้าที่ความรับผิดชอบของครูต่อสถานศึกษานะคะ เช่น ช่วยสร้างศรัทธาจากประชาชนให้กับสถาบัน ช่วยพัฒนาโรงเรียนในทุกๆด้าน หน้าที่ความรับผิดชอบของครูต่อเพื่อนครู เช่น รักษาชื่อเสียงของคณะครู และให้เกียรติซึ่งกันและกัน หน้าที่ความความรับผิดชอบของครูต่อผู้ปกครองนักเรียน เช่น ร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อแก้ปัญหาของเด็ก ซึ่งอาจจะเกิดจากการเรียนนะคะ หรือพฤติกรรม หน้าที่ความรับผิดชอบของครูต่อผู้บังคับบัญชา เช่น สนับสนุนนโยบายที่ผู้บังคับบัญชากำหนดไว้ ด้วยความสุจริตใจ ไม่กล่าววาจาเท็จ หรือรายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชานะคะ และสุดท้าย หน้าที่ความรับผิดชอบของครูต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะ ผู้เป็นครูจะต้องพยายามรักษาหน้าที่และความรับผิดชอบเหล่านี้ ด้วยความสำนึกเต็มใจเคร่งครัดและมีประสิทธิภาพค่ะ ครูที่มีความรับผิดชอบในตัวเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีความอดทนใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่ตลอดเวลา มีจิตใจสูง มีศีลธรรม คุณธรรม มีเมตตาต่อผู้เรียน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว จะทำให้ครูเป็นครูดีมีคุณภาพนั่นเองค่ะ สำหรับชานิกานะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ